สวัสดีครับพี่น้องมาอีกรอบอันนี้เป็นวังน้ำเขียว แต่ว่าผมมาลงหรอก มันอยู่คนละฟาก วังน้ำเขียวเอิ้นโอ้เอิ้นเพิ่นเลยครับผม พูดอ่ะ เอิ้นบานี้ อยู่ฝั่งน้ำพุ่น มีรถจอดน้ำ ครับผม นี่เอิ้นมวนปุ๊บพูดแล้วเนี่ย แต่ว่าผมมาลงเด้อ มันอยู่คนละฟากผมขี้คร้านลงแล้วผมสิเมียบ้านบ่ทัน มวนปุ๊บ พูดอ่ะ วังน้ำเขียวครับผม สั่งบ่ย่านเนาะโควิดทั้งหมด มันให้มันติดตายวะเนาะ ตั้งด้านนี้มักคัก สงสัยไว้สงสัยไว้ มันจอดให้ยังเนาะรถคันนี้วะเตี้ย <laughs> พูดอ่ะ จอดแล้วเอิ้นแล้วนี่ สิไปพุ่น ปูนสิไปพุ่น ว่ายพ่อใหญ่เจ้าก็ลงไปเนี่ยไปยัง <laughs> เจ้าบ่ลงไปเนี่ย อันนี้เอิ้นไปนี่เนาะ ป้อมสวัสดีครับ แบ่งปันนิดๆหน่อยๆป้อม ไม่พี่ไม่ลงนะ มันเสี่ยง พี่ก็ไม่อยากลง เรียกเพลินเลยอะ สวัสดีครับ โอ้ย ตัวหลักเอิ้นไปพุ่น มากับพ่อใหญ่มือนี่มากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่หั่นแล้วบ่ไปไสแล้วพ่อใหญ่ก็ได้ พี่ชายแสงสวัสดีครับผม พ่อใหญ่นั่งให้พ่อใหญ่นั่งหลังรถมือนี่ ให้พ่อใหญ่เรานั่งหลังรถ เรานั่งข้างหลังนั่นล่ะ ผมนั่งอยู่ข้างหน้า เนี่ย ซุมวันนี้รถจอดเขาไปตรวจเหี่ยวได้นี่ เนี่ยรถที่จอดด้วยเนี่ยสิเขาไปตรวจเหี่ยวในป้อมนี้ป้อมนี้นี่ละนี่ ป้อมนี้ เขาไปตรวจเหี่ยวในนี้ เขาไปตรวจเหี่ยวในนี้ พี่กิติวังน้ำเขียวว่ะนี่ แต่ว่าผมบ่ลงไปดอก มันลงไปยากโพด นี่ นี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลงบ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวบ่ไปมั้งเนี่ย พ่อใหญ่ลาวอยู่นี่ล่ะ เนี่ย ตรวจ ตรวจดีครับ มึงดู พูดอะ กวักมือเขาให้จอดเลยพูดอะ ไวๆ เลย ไป ไป ไปที่ว่า มาเบิ่งหยัง มาเบิ่งหยัง เบิ่งหยัง คือบ่ย่างข้ามมาโลด ไปแล้ว ไปแล้ว เอาครับ พอหอมปากหอมคอเด้อ ผมสิค่ำเมือบ้าน บรรยากาศดีอยู่ พี่กิติ ผมสิค่ำเมือบ้าน มันสิไปถืกเคอร์ฟิว เอาแค่นี้เนาะ สวัสดีครับผม